นั่นละเฮ็ด นึกว่ามานำกันลืมไปเลยเห็นบ่นะ <laughs> ครับ
นี่ผมมาจาก กรุงเทพ ได้ดูบ่อยครับอาจารย์ก็เลย มาได้แฟนที่บ้านหัวนาอำนาจเจริญครับก็เลยบอกเดี๋ยวแวะเธออยู่นั่นก่อนเดี๋ยวแวะมาหาอาจารย์
นั่นแหละ ฝึกง่ายๆเป็นอยู่บ่เมื่อกี้นี่ทั้งสองคนนี่หรือเป็นแต่ผู้เดียวนี่ มีความรู้สึกอยู่บ่ นั่นแหละเฮ็ดอยู่ซ้ำนั่น
จะต่อตรงนี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บขึ้นมา
แม้นเฮาคุยกันมันก็เป็นได้บัด
ครับ
มันบ่คิดไม่นึกไม่มีความโลภความโกรธความหลงในขณะนั้นมันไม่เกิดมันเป็นอุเบกขามันก็ขึ้นคุยกันอยู่ก็เป็น
ได้
นั่นแหละมันง่ายๆถ้าจิตมันรวมมันลงมันเข้าใจ มันเข้าใจแล้วมันสิบ่คิดฟุ้งซ่านแล้วมันจะเป็นของมันเองง่ายๆ
บางทีเราเงี้ยอาจารย์เหมือน พอเราฝึกไปบ่อยๆอายตนะหกอ่ะเวลาสมมติว่าเหมือนคนเฟี้ยงหินมาหาเราเลยอาจารย์ เปิดเข้ามาปุ๊บมันเหมือนซอฟอ่ะมันเหมือนพระนมชุบมันไม่โดนหรอมันไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
นั่นแหละนั่นแหละ
เหมือนเขารับเป็นนุ่มอ่ะชุบเฉยเลย
นี่แหละที่ว่า
ความรู้สึกนี่เป็น
มันมีอานิสงส์หลายอย่าง
ครับ
จะผลพลอยได้หลายอย่างในการฝึกทรงฌานนี่
ก็เลยอะไรแปลกๆนะอาจารย์บางที มันได้ยินนะเขาบางทีก็พูดอะไรถ้ามันได้ยินได้ยังไง
ได้ยิน
แล้วรู้ว่าพูดอะไรด้วย
ได้ยิน ไกลขนาดไหนก็ได้ยิน
เฉยเลยอาจารย์
บท
บางทีเราก็เราคิดมากไหมไม่ได้ว่าแล้วก็เฉยๆไป
นั่นแหละนั่นแหละ ได้ยินก็สักแต่ว่าซะ
อ๋อผมถึงเข้าใจอ๋อตาทิพย์หูทิพย์เขามีกลิ่นจริงเขามาไกลๆเราเห็นเลยเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
รู้ด้วยเนี่ยพูดอะไร
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วนั่นแหละ
ไอ้นั่นบอกรู้ได้ยิน ผมเลยงงเนี่ยเขาว่าอ๋อผมเวลาเรานิ่งแล้วมันก็มา
ใช่
กลิ่นอะไรเนี่ยอาจารย์กลิ่นมาวันพระนะอาจารย์นะ
ความละเอียดมีความละเอียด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 มันจะสัมผัสได้ของลึกลับ
กลิ่นหอมมาเลยอาจารย์ ใช่ฮะหอมมาเลยอาจารย์วันพระเนี่ยวันนั้นเขาหอมมาเลยอาจารย์กลิ่นเข้ามาเลย
นั่นแหละ ถูกแล้วแต่เราไม่สนใจ
ใช่ฮะผมก็ปล่อย
ก็เลยบอก
นะ
ทำบ่อยทำมาก
ใช่ฮะก็เห็นปกติอย่างอาจารย์ว่าเห็น
รู้แล้วก็ชินแล้วก็เป็นปกติเหมือนเราเห็นกันเหมือนเราเห็นคน
อายตนะ ก็เลยปกติฮะตอนนั้นผมก็เดินจงกรมที่บอกอาจารย์ว่าตกใจปึ๊บเลย เราเดินอาจารย์พอเดินก็มาเข้าเหมือนเข้าเลยลอยเลยอาจารย์เดินปึ๊บเราตกใจอาจารย์ แล้ว
วูบล่ะ
อ๋อผมไปจำ
มันก็ถอนทันทีเลยแหละนะ
ถอนเลยอาจารย์จิตอย่างนี้อ๋อสัมผัสแล้วอ๋อที่พระอาจารย์ท่านเดินจงกรมมันเป็นอย่างนี้นี่ จิตเป็นอย่างนี้นี่
นั่นแหละ มันจะหลอกให้เราออกหลอกให้เราไม่ตั้งมั่น
ใช่ฮะ โอ้เลยเข้าใจอ๋อที่อาจารย์ที่ท่านบอกมาหลวงปู่บอกเนี่ยเดินไปก็เดี๋ยวนั่นเนี่ยทำเนี่ยเรื่องจริงอ๋อ แล้วก็บอกพุทโธฝึกไปมาผมก็ฝึกบ่อยๆอ๋อเรื่องจริงพอฝึกไปเรื่อย ฝึกเราไม่รู้เรื่องอาจารย์หลวงพ่อเหมือนน้ำลงไปเยอะๆมันสะสมพอความโกรธอะไรนะมันเข้าน้อยมากเลย แล้วก็ปล่อยวางไวมากเลย
เป็นคนที่ไม่
ผิดไปแล้วเฉยๆเลย
ขี้เกียจคิด
ใช่ฮะนั่นแหละมันบอกอะไรเดินหนีหายปกติแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วหูเราไม่ได้ฟังเลยฮะไปไหนแล้ว
ใช่ เรื่องอย่างนั้นเนี่ยมันจะไปของมันเองดอกมันไม่เอา
ใช่ฮะ ใช่
มันละเอาเองดอก
ใช่ฮะเสียงไม่ดีแล้วไม่อยากฟังทีดนตรีเสียงดังๆโอ้เดินหนีไปไหนแล้วไม่ได้ฟัง
ไป ไปแล้ว
ครับ
แล้ว ทีนี้ขาด ให้ต่อเนื่องไปให้ต่อเนื่องอะไรจะเกิดอะไรจะเห็นอะไรจะได้ยินก็ช่างอย่านำมาคิด
อาจารย์พูดถูก อาจารย์พูดถูกเลย ไม่ต่อเนื่อง นี่เราทำไม่
ทุกคนมันขาดการต่อเนื่องบอกว่าเอ้ยพวกมานั่งทำมันน่ะมันมีแต่มานั่งแล้วก็ลืมลุกแล้วก็ลืมแล้วนี่ไม่ต่อเนื่องจากตรงนี้ไปตรงนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็
ถ้าไม่พอ
ประคองไปเบาๆก็ได้ไม่ต้องที่ว่าต้องเอาหนักๆหรอก
ครับ ใช่เขาจะทำอะไรนะทำ
ไม่เข้าใจ ท่านเคยบอกว่าอย่าจับให้มั่นคั้นให้ตาย ชอบคุณมันคั้น
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ จะให้ได้อาจารย์นะ
ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
จะเอาให้ได้ไง
อย่าจับให้มั่นคั้นให้
ผมฉลาดองค์ไงจะเอาให้ได้ไงคิดพอมานั่งสมาธิอาจารย์นะคิดออกเลยที่ลงวงจันทร์
มันจะเอาแต่ยอดไอ้พวกนั้นน่ะ
ใช่ใช่ที่
มันเอาแต่ยอดมันเลยมันไม่ถูกมันเป็นความอยาก
ใช่ใช่ใช่ จะเอาให้ได้บีบบีบบีบแล้วไม่ได้ติดข้างนอก ผมเลยเรื่องจริงวันนั้นเข้ามาอีก
นี่แหละที่บอกว่าความอยากของตนเองนั่นแหละจะเป็นอุปสรรคของตนเองไม่ให้เห็นความสงบไอ้อยากนั่นน่ะมันไปขวางหมดแล้วมันไม่ได้เห็นปัจจุบันมันเป็นอดีตอนาคตหมด
เขาบอกว่ามหัศจรรย์นะเขาจะมหัศจรรย์จริงอาจารย์พอเห็นนะโอ้ มหัศจรรย์เลยอ่ะ พอเราเห็นเราได้เห็นแล้วก็มั่นใจอาจารย์ศรัทธาเกิดทันทีเลย ศรัทธาเห็นเลยอ๋อมีจริงนะท่านไม่ได้จริง
นั่นแหละ เหมือนหลวงพ่อพูดเหมือนเล่น
ใช่ครับอาจารย์
ก็พูดจริงๆนั่นแหละอุ้ยภาษาแค่นั้นเนี่ยก็เราเห็นมันเป็นปกติ ก็เหมือนท่านเห็นหมูเห็นหมาเห็นไก่เนี่ยเห็นพวกนั้นน่ะ
ผมเคยอาจารย์หลวงปู่หลุยอ่ะท่านไปที่ม.27บ่อยสมัยก่อนอ่ะ ผมก็ไป จนว่าท่านมรณภาพอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นนะว่าก็ทำบุญหลายๆแล้วท่านก็มรณภาพมาหลายสิบปีอาจารย์ก็นั่งนิ่งๆกันอย่างเงี้ยอาจารย์นั่งฟังเทศน์ นั่งฟัง เหมือนดวงมาเลยอาจารย์ เป็นดวงมาอาจารย์ ลอยมา ผมก็ไม่ได้ผมก็มอง ท่านนั่งอยู่ในดวงกลมอ่ะอาจารย์ เหมือนดวงแก้วอาจารย์แต่ท่านนั่งอย่างเงี้ยอาจารย์
นั่นแล้ว
โอ้ผม ผมก็เลยไม่ได้ผมภาษาทุกอาจารย์บอกอ๋อ ท่านผู้มีฤทธิ์ท่านไปได้นะอากาศด้วยอาจารย์นะ
<laughs> ก็อย่างนั้นแหละ
ผมเลยอ๋อ
นั่นแหละ
อาจารย์ให้ไป
ใช่นั่นแหละ ทีนี้ก็ไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้อีก
ใช่ใช่ ผมก็เงียบๆอาจารย์ผมก็
<laughs>
ที่เขาทำแก้วที่เขาทำแก้วแล้วก็มีองค์พระอยู่กลางเขาคงเห็นมาอาจารย์ที่ทำเป็นแก้วกลมๆแล้วก็
ใช่แล้วถูกแล้วอย่างนั้นแหละ
องค์พระอยู่กลางๆ
นั่นแหละ
เขาคงทำมางั้นนะอาจารย์
ท่านจะมีเครื่องอยู่ของท่านแต่ละองค์แต่ละองค์
อาจารย์
บางองค์ก็อยู่กับสุญญตาวิโมกข์มั่ง
ผมเลยเชื่อเลยอาจารย์ ปลูกพืชฉันใดได้ฉันนั้นหนีไม่พ้นเลยอาจารย์
ถูกต้องเลยนั่นแหละ
ทำยังไงได้อย่างนั้นเลยอาจารย์
นั่นแหละ
ไม่ต้องไม่เขาบอกเป๊ะนะอาจารย์นะเขารู้หมดเลยแหละเราอยู่ในที่ลับเขาก็เห็นหมดอ่ะ
เห็นหมดแต่เขาไม่พูดขี้เกียจยุ่ง
ท่านเห็นหมดเลยท่านเห็น ท่านพญายมท่านอะไรเขาเห็นหมดเขาจดหมดเลยตรงนั้นน่ะทวารเขาจดหมดเลยอาจารย์
เขาเห็น เขาเห็นหมด เนี่ย
เป๊ะเลยเป็นวิดีโอเลยอาจารย์
ดูนั่นแหละมันออกจากความคิดเรานี่มันจะไปไหน
ใช่ครับอาจารย์ เห็นเลยเหมือนเนี่ยเราบอกว่าพัฒนาเป็นการ์ดซิมนี่แหละเสร็จเขาพัฒนาตั้งนานแล้วจิต
<laughs> เออ และ ไปฝึกให้ต่อเนื่องเด้อ
ครับอาจารย์
ทำอะไรได้ก็เป็นสมาธิทั้งหมดนั่นแหละสมาธิมันแปลว่าจิตตั้งมั่นไม่ได้แปลว่าท่านั่ง
ใช่ครับ
<laughs> ยืนเดินนั่งนอนทำการทำงานก็อยู่กับตัวเองได้นี่อยู่กับลมนี่อยู่กับอุณาโลมนี่
ส่วนใหญ่ว่าพอฝึกไปเรื่อยอาจารย์จิตเรามีเมตตาผมสอนหนังสือเด็กอาจารย์
เป็นเองที่นี่นะจะรู้สึก
เมตตาเขาหมดเลยอาจารย์ไม่เคย
สงสารหมดเหรอ
คือจะช่วยเลยเด็กเด็กมาหานะมันมาหาเราก็ช่วยอาจารย์ช่วยไม่เคยว่าไม่เคยอะไร มาเหมือนลูกกับเราอ่ะเหมือนไอ้กัลยาณมิตรเราเนี่ยมาเด็กอ่ะก็ช่วยอย่างจะดันอย่างเดียวอาจารย์ดันเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่ มันจะมีความรู้สึกว่ารักผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่นไม่เคยคิดทำร้ายเบียดเบียน
อาจารย์ พรหมวิหารสี่มันเกิดเลยอาจารย์
มันเกิดเอาเองดอกเพราะมันเห็น
มันไม่ได้เคยคิดอะไรกับเขาเลยครับว่าเป็นลูกเป็นหลานนะเราคิดอย่างนี้เลยตลอดอาจารย์ก็
ใช่ ใช่
ช่วยบางคนเฮ้ยไม่ได้บอกเฮ้ย ติดมาจะไปอะไรเขานักหนาเนี่ยโหอาจารย์ยังไม่จบเลยเนี่ยเอาทีสี่หนูเนี่ยไม่รู้ห้าแก้7-8 ครั้ง10 ครั้งยังไม่จบโหยีเมขนาดนั้นเลยเนี่ยบอกเมเบาๆกับเด็ก เด็ก คือเขาไปต่อยอดอย่างอาจารย์เขาจะจบแล้วปี 4แล้วอาจารย์
แล้ว
ทำทีสี่ก็ปุ๊บไป
ให้โอกาสจังหวะคน
ใช่อาจารย์
เหมือนกับหลวงพ่อพูดบ่อยๆถ้าพุทธศาสนาไม่ให้โอกาสแล้วใครจะให้โอกาส
เรียน ครับ ใช่อาจารย์เขาแบบหนีร้อนมาพึ่งเย็นเลย
ใช่นั่นแหละ
เมตตามันเกิดถ้ามันเมตตามันเกิดอาจารย์เราก็ เราขอให้เรามีเมตตาเลยนะ มันเกิดมาเลยลูกศิษย์เรา
มันจะเป็นเองที่เราดอก
ใช่อาจารย์มันจะเกิด
ไอ้มีหรือไม่มีมันรู้สึกสงสารเขาจับใจเองดอก
ใช่มันจะเกิดมาเลยเมตตากรุณามุทิตาเบกขามันเกิดขึ้นเลยอาจารย์
มันจะเป็นเอาเองดอก โอ้โห มันจะเป็น
ผมใครไม่ไหวแล้วก็วางเฉยอาจารย์
บางอย่าง ใช่บางอย่าง
พอถึงที่สุดแล้วมันช่วยเราก็วางเฉยก็ไม่ซ้ำเติมเขานะ
ใช่มันจะปล่อยของมันเองดอก มันก็ว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้าเขาไม่ทำเราก็ช่วยอะไรหรือทำอะไรกับเขาไม่ได้มัน
ใช่ครับมันจะหมุนไปอย่างนี้เลย
จะวางไปอย่างนั้นเอง
ก็บอก automatic มาให้แล้วเขาบอก
นั่นแหละ หลายๆอย่างที่เราไปเห็นมาจริงหมดนั่นแหละแต่มันก็พูดกับใครไม่ได้แต่ผู้รู้เหมือนกันเห็นเหมือนกันน่ะ
ครับ ใช่ครับ เห็นนะอาจารย์นะโหจริงเลยที่ในที่ท่านเขียนไว้นะพระไตรปิฎกเขียนเจ้ามียังไงแล้วสมียังไงลักษณะในเนี่ย
ถูกหมดนั่นแหละ
นั่นแหละอาจารย์โห
เพียงแต่เราไม่เห็นเราไม่พิสูจน์
ผมเห็นว่าโอ้ ของจริงเลยอาจารย์ ใช่ใช่
พวกที่มีแต่ความเชื่อแต่ไม่พิสูจน์ก็จะเอาเถียงกัน
ใช่ฮะพอเห็นแล้วจบเลยไม่เถียงเลยเนี่ยเลิกเลยอาจารย์
ทีนี้เราเห็นเองเราจะไปเถียงกับใครล่ะ
ไม่แล้วอาจารย์
มีแต่อัศจรรย์ในตัวเองเท่านั้น
ศรัทธาเลยอาจารย์ศรัทธามันเกิดเลยอาจารย์ ท่านบอก
มาบ่อยไหม
ฮะ
จะมาบ่อยไหม
ก็มาช่วง ปีใหม่นี้ครับอาจารย์มาปลูกบ้านทำไอ้พวก เป็นที่ภรรยาแหละผมก็ทำพวกโคกหนองนาไว้อาจารย์ ทำไว้อะที่ภรรยาเขาอะ
อืม
ผมก็ช่วยทำอะเราผมสอนอยู่ม.รังสิตนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าพอปิดผมก็มาขับรถมาดูเขาทำไว้ฮะปลูกต้นไม้ไว้อาจารย์นะปลูกไว้เงี้ย
อืมอืม
ก็หวังว่าถ้าเกิด early มาก็จะมาพัฒนาแบบชาวบ้านให้มันดีขึ้นนะอาจารย์
อืม
ก็จะทำให้เป็นหลัก เศรษฐกิจพอเพียงแบบในหลวงอะทำให้จริงอาจารย์
อืม
ก็จะติดต่อเพื่อนที่เป็น
อย่างนั้นมัน
คือคนเนี่ยเกษตรกรอาจารย์ไม่ติดต่อไม่รู้เรื่องทำแบบเดิมๆแบบ
ก็ จุดประกายให้เขาหน่อย
ใช่ใช่พระอาจารย์แล้วก็ทำ
ต้องมีผู้นำแล้วจุดประกายให้
ใช่ใช่แล้วเราก็ไม่หวังแบบโอ้โหให้อ่ะต้องช่วยแบ่งปันอาจารย์
เออ เออใช่
ทำโครงการให้เขาทำอะไรทำเป็นลูปกลุ่มรวมเป็นข้าวหอมมะลิรวมดิทำไมทำแยกๆกันอยู่ทำไมไปติดต่อกับยโสธรสิ
อืมอืม
แล้วก็ส่งไปเยอรมันเราก็แค่ผลิตอย่างเดียว
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยมันก็ง่ายราคาก็ดีไม่ต้องไปหวังเนี่ยให้เขามากดราคา
อืม เออพวกนายทุนคนกลางนั่น
ใช่อาจารย์แล้วก็ช่วยกันไปนะอาจารย์ช่วย
อืม
สังคมวัดบ้านโรงเรียนบ้านโรงพยาบาลช่วยกันอาจารย์ สืบสานนะอาจารย์นะอยู่กัน
ก็มาดูๆเอาตัวพวกเจ้าอยู่ใกล้ๆ
คุณยายมันมาเป็นไม่ไปใส่
เออเออ
ทานบารมี
ทั้งหมดน่ะมีแต่คน หม่องคนพักเบิดได้นั่นน่ะที่เฮาเห็น
เห็นแล้วอาจารย์ขับเข้ามา
เต็มมัน พระเฮาอยู่ในป่าพุ่นดอกพระบ่ค่อยออกมาดอกนี่เขาเจ้ามีไปแล้วเสียเบิดละดอก
ครับ
เออ
คือทางสำเร็จแหละปัญญานะอาจารย์เนาะสร้างปัญญามาสำเร็จแหละ
จุดประกายให้
ครับ
แล้วเข้าไปต่อยอดเอาเอง
ใช่ครับ
ได้แต่แนะเท่านั้นแหละหลวงพ่อก็แนะให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ต้องทำนะอาจารย์นะ
จะได้หรือไม่ได้ก็นั่นเป็นเรื่องของท่านต่างหาก
ส่วนใหญ่มันไม่ต่อเนื่องอาจารย์ว่าถูก
เออมันไม่ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องทำต่อเนื่องได้แน่นอน
เอาไปละ
ได้ครับนมัสการครับอาจารย์
ของตกบาท
เอาไปฝากร้านฝากได้หน่อยแจกได้หน่อยน้ำท่านอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ เอากระเป๋ามาใส่
เฮารับท่านมาแล้วเฮาก็ให้ท่านต่อเลยเว้ย เออกินผู้เดียวก็ตายตัวทั้งสิ้น
อันนี้แก้เบิ่งล่ะค่ะมันเป็นถุงเท่า
ไป
แต่ว่าอันนี้ขน่อยยังบ่แก้นี่ หนังสือหลวงพ่อของแอมเว่เนี่ย
มันยัง แกที่ล่ะ
เจ้าเสร็จสิ้นแล้ว
มาพักบ่นี่
ครับ แต่ก็พอดีไปเฮ็ดห้องน้ำอยู่ตารางลืมข้าวว่าไอ้บ่าย 3เพิ่นให้เพิ่นมา <laughs> ลืม
เขาหาหม้องพักให้แล้วเนาะ บ่มีกางเต็นท์ไปโลด มันเต็มแม่นบ่มันเต็ม